ใครมา ฮะ ใครมา เห่าอะไรอย่างนั้น ใครมา ใคร ใคร ฉี่แตก
ฉี่แตกแสดงว่าจำได้
จริงป่ะอ๋อ
ใช่ถ้าฉี่แตกแสดงว่าว่าแบบแบบรู้จักไง
แน่ใจ
แสนดีจำได้ไหมจะกลับพี่สายได้ไหมเนี่ย
ไม่หรอก
เปิดแล้วนะ จำได้ไหมไหน
ไหนจำได้ไหม
จำได้หรือเปล่า
จำได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูดูพ่อดีกว่าดูพ่อ
<laughs>
เดี๋ยวก็รู้กัดไม่กัด ฮะ พอกลัวว่าออนเข้าบ้านเถอะ พ่อเดินมาก่อนดิ ไม่แม่แม่ไม่ใช่ถ้าอยู่ข้างหน้าตรงนี้มันไม่กัดเลยแต่ถ้าเข้าบ้านอ่ะถ้ามันดุมันกัดถ้าตรงนี้ไม่กัดพ่อเดินมา
ไม่ต้องหรอก
พ่อเดินมาจริงๆมาสันนี่มาแล้ว
ได้เรียกมาจำได้นะ
แม่น่ะแม่มานะ แม่ออกมาสิมันจำแม่ได้
เออ มันต้องจำแม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
แม่เลี้ยงมา พ่อมาถูกด้วย
แสนดีมา
เลยไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าเลี้ยวซ้ายมันออกนู่นเดินอยู่นี่
จำกลิ่นได้ไหมอ่ะ
แม่ลินอยู่นี่แสนดี มานี่เร็ว แม่ลินอยู่นี่ค่ะแสนดี โตเยอะนะจำไม่ได้หรอก อ๋อแม่แม่จับสิแม่จับ
จำได้จำได้
จำกลิ่นจำได้จำได้
จำได้จำได้
นี่มันฉี่แตกน่ะ แม่ถ้าอยู่ข้างนอกพ่อจับเลยถ้าอยู่ข้างนอกไม่กัด เอาดิเหรอ เออข้างนอกมันจะไม่กัดมันมันไม่ใช่หมาดุแต่มันเป็นหมาหวงของมันเป็นหมาหวงของแต่จะอยู่ข้างนอกไม่กัดหรอก
ได้เรียกสิได้จำได้นะ
แต่นี่จำได้ไหมเนี่ย
แม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
กูไม่ค่อยสันทัดกรณีกับหมา
<laughs>
คือ
โอ้พ่ออย่ากลัว
ลอง
ของกูมีอยู่ตัวเดียวไอ้
สิ
มันจำได้จำได้
ไอ้เนี่ยของผมมันไม่ดุแม่เห็นป่ะไอ้ชายไม่ดุอ่ะ
ทำไมทำหน้าเหมือนไม่ไว้ใจอ่ะ
ไอ้นี่มันหวงของ
เดี๋ยวแม่เอาเดินมาเลยแม่เอาเดินไปแม่
แต่ดี
ไม่กัด
ไม่กัดไม่กัด
มันจำได้มันจำได้
เออเราเข้าไปเลย
จำได้ให้มันดมให้มันดม
เราเข้าไปเลยหนูอยู่ไม่ต้องกลัว
ให้มันดม
เออเห็นดี
จำได้ไหม
โอ้ยต้องซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย
นี่ไงให้
เอาพ่อเดินมาพ่อเดินมาให้น้องเมย์ยกให้ มา
โอ้พ่อหมูแม่ตัวกว้างเลย
แสนดี
จำได้จำได
แสนดีจำ
มานั่
้
พ่อไม่ได้เหรอพ่อกับแม่เลี้ยงแสนดีมาตอนเด็กอ่ะ
งก่อนเข้าห้องน้ำ จำได้ไหมจำได้ไหม
เออ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เอ
น้องปางบอกแม่
อ่ะ
อ
อย่าน้องปางอย่าเพิ่งขังนะน้องปางบอกแม่อย่าเพิ่งขังลูกจำได้
จำได้ไหมเนี่ยแม่แต่แต่ว่ามันแอบห่วงนะเนี่ยมันถ้าเวลามันห่วงมันจะมากินข้าว
จำได้
มาแสนดีลองดูมาแสนดี
ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เข้า
ไม่เอาไม่เอา
นะ
ไม่มันห่วงข้าว
เดี๋ยวนะอย่าแอะแอะ
เออ ต้องต้องอยากต้องอยากไกลเข้า
เอาจำได้ไหมอ่ะ
เข้าดีกว่าเข้าดีกว่า
เออเข้าห้องเถอะไป
จำไม่ได้มันโต
เพื่อความสบายใจ
อ่ะ
ขึ้นเยอะ
เดี๋ยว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 เอาของ
เดี๋ยวเดี๋ยว มือเอาไปวางแล้วเอาเอาเอาเชือกจูงมาเอาเชือกจูง
เอาเอาเข้า เอาเข้าบ้านเลย กูยังกลัวเลยมันมันไม่เหมือน มันไม่ชินอ่ะ
แสนดี
ดี
แสนดี
ดีไล่ไปไล่ไป
จำได้
ว่ามันจำได้แต่มันก็ห่วง
มันหวง
จะหวงหวงสัตว์
มันเป็นหมาหวงขนาด
แสนดี
ขนาดมันกินข้าวอย่าทำนั่นมัน
แม่ใหญ่มาเลยนี่มาเขาใส่ไม่ได้มาเลย
มัน
ขนาดมันกินข้าวแม่วันนั้นที่บ้านเนี่ย
โอ้
เราแค่ไปจับมันยังงับเลยอ่ะ
ห่วงชามอ่าอ๋อ
มันหวงข้าว
โอเคไม่ต้องกินหรอกอันนั้นเรามันกินไม่ได้แหม
เอาไปเข้าห้องเถอะ
ห่วงยังจะกิน
หวง
หมดใช่ไหม
เสียว
มามา
มามามาแสนดีมา
ไม่ได้อย่าพยายาม
ไม่ต้องถอดรองเท้าเหรอเนี่ย
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดเดินได้เลย
ไม่ต้อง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 ถอดไม่ต้องถอด
เส้น
มาเมยเอามา
เขาชอบกินเส้น นะเนี่ยจริงๆคือไม่กินเลยนะแต่ถ้าใครมาก็ตามแล้วห่วงของจะมากินข้าว เออนี่นี่แสดงว่าห่วงได้เพราะว่าพอใครมาก็ตามเขาจะมากินข้าวเขาห่วง
จำได้เดี๋ยวเราเขาเข้าไปในบ้าน
จะเล่นด้วยกันหน่อยสาระ